สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับกับบ่าวศักดิ์พาเลาะ ก็เช่นเคยครับผม กับ หาเลาะมาลงน้ำโขงอีกคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง มาหาเลาะตกปลาย้อนครับผม หมายเก่าหมายเดิมครับพี่น้อง บ่ได้มาเป็น โอ้หลายมื้อแล้วครับ เกือบยี่สิบมื้อละ มื้อนี้ว่างงานครับผม ก็เลยมาลองหมายเก่าเบิ่งครับ ว่าจะมีโตมีแต้มบ่ครับผมพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันครับ แต่ว่ากับพุ่นนะโอ้เกาะ เกาะกลางแม่น้ำโขงครับผม โอ้สงกรานต์นี่เขาไปตั้งเต็นท์เที่ยวย่างเลาะอยู่พุ่นคือสิงามเนาะครับพี่น้องม่วนคัก ม่วนเฉพาะผู้ม่วนครับผมพี่น้องผู้บ่ม่วนก็บ่ม่วน ไปพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับ ลงหมายกันเลยครับผมก็เอาเบ็ดมาสี่คันครับผมพี่น้อง ก็เช่นเคยครับผม นะครับ ลงไปนี่นะครับหมายนี่นะครับหมายเก่าผมครับผม ไปพี่น้องลงหมายกันเลยครับยังมาลุ้นมาชมกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มเกิดขึ้นบ่ครับผม ว่าจะมีป่าย้อนหรือสิป่าเยินครับนี่ ไปเลยไปลงหมายกันเลย ผลไม้ป่าก็มีครับพี่น้องเออผักกระถิน กระถินริมรั้วครับผม เสร็จเดี๋ยวตอนเที่ยงครับกินกับตำบักหุ่งเดี๋ยวมาเก็บครับผม โอ้พอดีกินหมากแก่ๆ ใครอยู่ครับหมายนี่ทางลงมันทางลงมันง่ายครับแต่ว่าโอ้หมองนี้ก็ พยายามแน่นอนนะครับเออ ปึ๊บ ลงง่ายครับมันมีบันไดให้ลงครับหมายนี่ หลักเก้าผมครับพี่น้อง หลักผมมาซีตะพูแล้วครับยี่สิบกว่ามือขึ้นหลัง โอ้น้ำลง น้ำลงหลายอยู่ครับผม ไปครับพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับผม มาพี่น้องมาลงเบ็ดคันแรกกันเลยครับผม ผมก็ใส่เป็นเหยื่อสองตะขอคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อหมากสองใส่เบ็ด สองดวงคือเก่าครับผม ไปพี่น้องมาลงเบ็ดคันแรกกันเลยครับผม มาลง หมองนี้กันครับ ครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ จะมีตัวมีแต้มไหม หมายเก่าผมครับหมายนี่ ผมมายามใดก็บ่พลาดครับผมบ่เคยผิดหวังหมายนี้ครับผม แต่ว่ามามื้อนี้ลองเบิ่งครับ ไปพี่น้องผมมาเบ็ดมาสี่คันครับลงมาทั้งสี่คันเลยครับผม จังมาลุ้นกันครับ ว่าจะหมานบ่หมานก็จังมาลุ้นกันทีหลังครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็ขออนุญาตมัดเบ็ดก่อนครับผมเหลืออีกสามคันครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้องคันที่สองยังมัดบ่แล้วครับกินแล้วครับผม รอสักพักก่อนครับให้มันกินสองหมากสองตัวสองดวงกันครับผม แต่ว่าก็กินแล้วล่ะครับไปพี่น้องก็ขึ้นเลยครับ สองแต้มสองตัวแล้วครับผมพูดแล้วจักแมนบ่แมนบุ เบาแท้บ่แมนซ้ำ อ๋อหมานแต้มเดียวครับผมพี่น้อง โอ้ ว่าจะสองแต้มสองหมากบ่แม่นครับพี่น้องได้หมากเดียวแต้มเดียวครับผม อ่ะ ครับพี่น้องมาลงไม้สองนะครับ มาลุ้นกันครับผม ครับมาลงคันที่สองครับมามัดเบ็ดคันที่สองกันเลยครับ คันที่สองครับกำลังว่าจะมัด ยังบ่แล้วครับผม คันแรกกินก้อนครับผม มาลงคันที่สองกันนะครับผม ครับหมานครับผม มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้ม คันนั้นก็เอาแล้วครับผมพี่น้องเอาแล้วครับตึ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 บแล้วครับคันนี้ยังไม่ได้ปลดปลาเลยครับผม พี่น้องไปเอาขึ้นเลยครับผม นะครับ หมานครับผม จะใส่งามๆเลยครับ ใส่งามๆครับผมพี่น้อง ไหวอยู่นะครับผม สองคันสองตัว